馴染みはないよってないよ来ないよって歪んだ世界の全面直してて。
สวัสดีครับ พบกับช่อง ที อาร์ Channel อีกแล้วครับผม วันนี้อยู่กับทางด้านของ ที อาร์ Fight ครับ วี ซี พี ศูนย์เจ็ด ครับผม เป็นทางด้านของนูบะธรรมะสาย
เอ่อ
เอ่อ
อีฮันโซอาคาสกิฮันโซ
เอ่อ กับทางด้านของ Angel Fighter สาย Ergodiel ครับผม มาครับ รับชมกันได้เลยคลิปนี้นะครับ
ซึ่งเปิด
บอกไว้ก่อนนะครับ คำเตือนครับผม ดูกันยาวๆ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เปลี่ยนสอง
จั่วห้านะครับ เชี่ย
เหมือนเดิมเลย
เป็นหนึ่ง
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
มาครับ เอาละครับ ผมก็จะเป็นแคนผมนะครับ เริ่มก่อน เซรากิเอลนั่นเองนะครับ เซรากิเอล
ซึ่งอันนี้เปิดตัวสลิปใหม่เลย
ใช่ เปิดตัวสลิปใหม่ของแอดมินเอกครับผม โดนมากี่บาทครับ
อ่ะ
กี่บาทครับ
เฉพาะเฉพาะเฉพาะร้าน
เออ
ร้านร้านร้านนี้กันวันพันแปดพันแปด
พันแปด
พันแปดหกสิบ
เซรากิเอลเริ่มก่อน
อีกเจ้าหนึ่งก็พันสี่
โอเค กูเริ่มก่อน เซรากิเอลอยู่นี่ ก็เดินโจการ์ดครับ ride เป็นทางด้านของคนนี้ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ผ่านจ้า
จั่ว
ควิกชิวควิกชิวควิกชิวจั่วจั่ว ride ก่อน ค่อยควิกชิว
ไลท์จั่ว
อ่ะ ควิกชิว
ควิกชิล ตีเลยฮิตจั่ว
ไม่ป้องกันคิดเลย ผมไม่การคุณอยู่แล้ว
เช็ค
อยากจั่วจบไปเลยเกรดสามเซรากิเอล
กาวเหนียว จั่ว จบ
ผ่านเนาะ เข้าเดินจั่วการ์ดครับ ride เป็นคนนี้ครับ skill ครับเมื่อถูก ride ทับครับ เอาตัวมันเข้าสู่ damage zone ครับ skill ครับลงสนามจากมือ soul blast ครับ แต่เอ หนึ่งใบโปะ skill บวกสามพันแถวหน้า ไม่งงเนาะ
อืม
call เปกัสซัสเปกัสซัสบวกห้าพัน call แม่งมึงยกเล่นไหนเหี้ย battle ครับสิบห้า
คิออแวน
บวกห้าพัน สิบสามยี่สิบสอง มันบอกว่าถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้าสู่ damage zone คู่แข่งใน turn นี้ ก็ถูกแล้วแหละ damage zone
อืม ปล่อย
ได้เช็คบอร์ด
ฮิล
เป็นยี่เป็นยี่
ออแวน
เป็นยี่แปดใช่ปะสิบสี่
เออ
สิบสี่ บวกสิบสาม ยี่สิบเจ็ดไม่เข้า
ยี่สิบเจ็ดเข้า
ไม่หนุกเลย ไม่หนุกเลย
แตนแอนดอ
ไม่หนุกเลย
ไลท์ซันเกสึ
ครับผม ซันเครสึ สึ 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 สึสึ
ขอซันเกสึอีกรอบ
ครับผม
ขอคุโรกิริ
ครับ สกิล
สกิลมันคือโซวาสอง
ครับผม
แล้วเอาตัวมันเกมขึ้นมือ
เอาละครับ เหมือนในการ์ตูนเลยครับผม แล้วก็ตัวมันขึ้นมือ
คออีวิลดีคอโทเค็นไม่เกินสองใบ
ตะเอ ตะเอ แล้วก็ skill counter blast หนึ่ง แต่เอ
ตัวบวกห้าพัน
ตัวที่เป็นโทเค็นทั้งหมดบวกห้าพัน
ตัว ใช่ครับผม
แอดมินบีมครับ ขอห้าพันหน่อยครับ ร้อยบาทก็ดีแล้วครับ หากรรมการอยู่ครับ มือห้าพันนะ อ่าครับก็เมื่อกี้กรรมการเขาเพิ่งไปกินข้าวมานะครับผม
ตัวไหนบวก
โทเค็นหมดเลย
โอเค โอ้หมดเลย
ใช่ง่ายๆครับ ง่ายๆกูจะตายแล้วครับ ที่มึงปูบอร์ดโทษเหี้ยเลย
สิบสี่
ไม่ป้องกันครับ
เช็ค
หนึ่ง damage ครับดอครับผมอ่า มันย้ำกูแน่เลยว่ะกูดูทรงละ พลังแวนจวนหนึ่ง
อืม กดซี ที เอล
เซรากิเอลเซรากิเอลเท่าไหร่ครับ
สิบสี่
สิบสี่ สิบเจ็ด
กดซี ที เอลอีกรอบ
ก็กูไม่อยากให้อ่ะ
สิบสาม
ก็กูไม่อยากให้อ่ะ ให้หมื่นแล้วกันรักดีไหมรักดีไหม ไม่รักแล้วไอ้เหี้ยตายไป
อืมผ่าน
เขาเล่นจบการครับ ไลท์ครับ Imaginary Gift Protect one skill ครับ Counter Blast หนึ่ง เด้งเด้งเด้งเนี่ยนหนึ่ง
อืม
ลง ไปฟื้นฟูไป อ่ะใบหนึ่ง ฟื้นฟูไป บวกคิ
อืม
ผมเนี่ยบวกคิ อืม ต้องทิ้งมันมือหนึ่งเพื่อแลกกับไอ้นี่ คุ้มไหมเนี่ย ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่เล่นโอเคได้แค่นี้ครับ สิบเจ็ดบวกสิบสาม สามสิบสองคีครับ
ป่วย
ปล่อยเนาะ first check ครับฮิวฮิวได้ครับฟื้นฟูหนึ่ง
ปล่อย
damage ฟื้นฟูเป็นเกรดหนึ่งครับพลังให้ตัวนี้ second check ครับ เกรดสองครับไม่มีอะไร สอง damage
เฟิร์สเซเกิลไม่มี
จะเป็นสิบเก้าบวกสิบเก้าบวกสิบสามเป็นเท่าไหร่วะ
สามสอง
เออตามนั้น อันนี้มันไม่บวกห้าพันนะเพราะว่าไม่มีไอ้นี่เข้า สามสองยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า เสร็จจากแถวหลังได้
โอเค skill token ครับผมผ่านเลยโอ้เอาเรื่องเกิน ผ่านผมไม่ได้เล่น ผ่านเลยครับผ่านเลย
แล้วเป็นอาคาสกิฮันโซ
ครับผม
อืม Protect ทู ดีไหม
ไม่รู้
สุดอวย
อ๋อมันเสร็จมันถ้าอย่างนี้เขาเสร็จแถวหลังบวกหมื่นก็เป็นหมื่นห้า เขา โซหนึ่ง จั่วบวกหกพัน หกพันครับ ไม่ต้องกลัวครับวันนี้คุณก็อย่างเงี้ยทั้งวันเดี๋ยวผมก็เป็นเพื่อนคุณ
ไหนเลย
ใช่วันนี้หกพัน
สกิลแวน
ครับ
ที่ไทย
ทิ้งสามเนาะ
ทิ้งสาม
ใบที่หนึ่ง ไม่คิดมันคิดยากนะ จริง ใบที่สอง
ว่าโดนเทลตบอยู่ดี เทลฟูมาแล้วเข้าบอร์ดนั่งงง
ใบที่สาม ใบนี้แล้วกัน อืม เกิด เชี่ยเนี่ย
สามสองแวน
บูทป่ะ บูทไม่ได้เหรอ
บูทไม่ได้
อ๋อมึง มึงมีห้าพันนะ ไม่บูทเหรอ
บูทไม่ได้
อ๋อ ไม่ไอ้นี่ใช่ไหม
ไม่มี
มีความสามารถ อ๋อ ไม่กาดครับ
ดอให้ค่านี้จั่ว
ดึง damage ครับ เช็ค เกรดสองไปกระซัดบัตรเอาตก
ไอ้นี่ตีสิบเก้าเมื่อเมื่อคอ
ต้องตีฮิตหรือไม่ฮิต
เมื่อตีแวนการ์ด
อืม
ถ้าคอเกรดศูนย์สองใบหรือมากกว่าอีบวกห้าพัน
ยี่สิบสี่ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด
ยี่ห้ายี่สิบเอ็ด เมื่อจบต่อสู้เข้าโซ่ เขาจะชาร์จอะ ยี่สิบเอ็ด
ของหมื่นเนาะ หมื่น ยี่สิบสอง
เข้าโซ่
เด้ง
เด้งขึ้นมือ
สัตว์รู้เยอะไอ้เหี้ยรู้เยอะ รู้เยอะ มันรู้เยอะ มันอยากยูฟรี มันรู้เยอะ ไลท์ครับ Imaginary Gift Protect one
ไม่เด้งก็ได้ฮิวอะ
เออ ไม่เล่นกูก็ฮิวเล่นกูเล่นฮิวละ คอมเปกัสซัสครับ ถือเป็นการฮิวใน turn นี้
ลงเยอะๆครับลงเยอะๆมือเยอะๆครับ
ตัวนี้บวกหมื่นห้าตัวนี้บวกหมื่นห้า
รู้แล้ว
ไม่บอกไอ้บีม บีมบวกหมื่นห้าเพื่อน
ไหน
skill Vanguard ครับ Rescue Did Love นำเกรดศูนย์เข้าครับ จะทำการ damage check เป็นเกรดสามไม่มีอะไรครับ บวกห้าพัน
สิบสี่
สิบสี่
ฝั่งนั้นเท่าไหร่
นี่ก็ห้าละ
อืม
ไอเกรดหนึ่งเท่าไหร่
เกรดหนึ่งยังไม่บวก มันต้องมีการเอาเข้าใหม่
อ๋อ
นะใน turn นี้นะก็คือมึงโดน
อ๋อ
damage check มันมันนับใช่ไหม น่าจะนับแหละ มันบอกถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ของคู่แข่งใน turn นี้ นับแหละ ห้าบาท battle แล้ว มือเหลือหกใบ
หนึ่ง
ครับ มึงปล่อยตัวตัวนี้บวกห้าพัน มึงปล่อย dam หนึ่งนี่ก็บวกละห้าพัน ตอนนี้ตียี่สิบสอง สตาร์ยี่สิบสองอยู่
ยี่สิบเจ็ด
อืม ถ้ามึงปล่อยก็เป็นยี่สิบเจ็ด โอเคยี่สิบเจ็ดครับ vanguard
ฟอน
first check ไปที่หนึ่ง second check ไปที่สองพลังข้างจั่ว
คีออแวน
โอเค ก็จะเป็นขอหมื่นหนึ่งหน่อยเมื่อกี้ได้ทิ้ง
อืม
โอเค
นะครับ
เอาเอาเลยครับก็จะเป็นสิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสิบสาม สามสิบเจ็ด vanguard ครับผมขอสองหมื่นสิเพราะคุณยืนยี่สิบสองผ่านครับ
อุ้ยมือเยอะดีนะ
อืมน่าสนใจดี
ไลท์จาเมล
คุยเฮียโอ้กูเหลือสี่ใบเฉย
โปรเทคทู
อ่ะสี่ใบนะไอ้เฮียเอ้ยไม่สี่ดิไม่สี่ดิกูกูมีหกอ่ะสัตว์ไม่เล่นแล้วโปรเทคไอ้เฮียวางไปเลยนึกมันเฮียจังวะมันมันมันเปลี่ยนตัวเล่นอ่ะมันไม่เล่นกับเราแล้วว่ะ
โซวะสอง
ครับ
ขอโทเค็นสองใบไม่เกินสองใบ
ครับ ครับขึ้นมือ
ไอ้นี่ขึ้นมือ
ครับคนคนเขากินข้าวมาด้วยคนละคนยังไม่กินต้องมานั่งมอง
เขา โซ จวนหนึ่งบวยหกพัน
บอกบอกกันหน่อยบอกกัน
เอาแล้วครับผมเกมนี้มีแววครับมีแววเขียวซะดังเลยลายลายลายลงมาตีกูกูยืนเก้าพันนะมึงอย่าแปดพันมาขู่กูนะกูมากกว่ามึงหนึ่งพันน้องตีแค่สิบสองอะทำไมอย่าแอคเยอะกูไม่กล้าอะไรอะ
สิบสองแวน
บูนไม่ได้ด้วย
อืม
ไม่ป้องกันครับ
เฟิร์สเซเซิร์
อ้าวทำไมทำทำไมบูทไม่ได้เหรอ
ไม่มีความสามารถ
อ๋อไม่
เกียร์สองครับไม่มีอะไรสามแดมแล้วครับมึงตีไหนก็เหมือนกันครับกูปล่อยครับ
อืม
อืมตีไหนนะ
ตีนี้
ตีนี้เหรอ
สิบห้า
อืมเอาไปเลย
เข้าโซ
ครับ
นี่ขึ้นมือ
อืม
จบเทิร์น
เข้าเดินโจการครับไลท์ครับเซลาเอ่อเมตาทอนครับ Imaginary Gift Protect เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนแรกมีอยู่สี่นะไม่ได้การ
สี่ อืม
skill ครับโซวาสองเด้งหนึ่งใบทำเป็นการ heal call ครับโรงพยาบาล vanguard skill Rescue เอ้ยไม่เนี่ย Rescue Did Love Imaginary Gift Board สัตว์บวกห้าพันครับ
อืมสิบสี่
บวกหมื่นห้าครับหมดละแค่นั้นแหละมือเหลือสามครับ Battle Phase เอ้ยเหลือสี่สิบสี่ครับขอห้าบาท โดน dam หนึ่งโดน dam หนึ่งไปโดน dam หนึ่งไปโดน dam หนึ่งไป vanguard ครับสามสิบห้า First check ไปที่หนึ่ง Heal trigger พลังฝั่งนี้หมด Second check ไม่มีอะไรครับ ตีครับ บวกไปสองหมื่น soul blast เกรดสามสองใบ ห้าม perfect guard ครับ จะเป็นทั้งหมด ห้าสิบ vanguard ครับสอง critical อันนี้บวกไปหมื่นหมื่นห้าสามสิบสี่สิบสองขออีกหมื่นหนึ่งกูเริ่มจะเกลียดโทเค็นมึงเต็มทนแล้วนะ เอาจริงๆ อ่าห้าสิบเจ็ดผ่านครับ
มือเหลือกี่ใบ
ห้าใบหกใบครับ ทิ้งให้เหลือสี่เนาะ
อะไรทิ้งเหลือหก
ฮะ
พอเดโซไม่มีเออแค่สาม
เอาทิ้งให้เหลือหกทิ้งทำไม กูก็มีหกใบ
เออจัว
เอ
เออทิ้งให้เหลือสี่
อ สวยมาก
เอ้ยเจ็บไร
โอเทคทู
มึงมึงจะเล่นมึงจะเล่น concept token เสพได้ใช่ไหมสัตว์มึงแล้วมึงเป็นไอ้นี่เหรอ ดูดิ มึงดูดิโคตรเหี้ยเลย เสพจากแถวหลังได้ แล้วชิวหมื่นห้าพ่อคุณเถอะ
หมื่นห้าเหรอ
Protect ทู ชิวบวกหมื่นพลังห้าพัน
อ๋อ
จะสกิลซันเกสึ
ดูดิ มันใหม่ละ ตัวที่สามมึงดูดิ ชิวมันมีหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าไม่มีชิวสี่หมื่นห้าละ
อืม
กาดเหี้ย
เลสโทเค็นทุกตัวบวกห้าพัน
เออ เราได้บูทด้วย ใช่ปะ
ได้บูทด้วย
โคตรเหี้ยเลย คุณเริ่มจะเกลียดมึงเข้าเส้นเลยไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยนี่
ไอ้นี่
ครับ
ตีเลย
ไม่ป้องกัน ไม่กัน ไม่กัน
ยี่สิบเจ็ด
เช็คเลย อืมได้ฮิวอีกเหี้ยสี่ dam ใช่ป่ะ เหลือสาม
อยู่ข้างนี้
หนึ่ง damage เกตหนึ่ง
อืม
ตีแวน
How much
เออบวกนี้ตีแวนบวกอีกห้าพัน
สิบสี่ สิบสี่ boost boost อีกห้าพัน
บวกห้าพัน
อันนี้บวกอีกห้าก็ boost เป็นหมื่นใช่ป่ะ
อืม
ก็จะเป็นสิบสี่ ยี่สิบสี่ ขอหมื่นห้าค่านี้เท่าไหร่
สี่
สิบเก้า ยี่สิบเก้า ถูกปะ
อืม
อ่ะ กูปล่อย ไม่มีอะไร
ขึ้นเข้าโซ่
ค่ะค่านี้สองหมื่นนะ
คอร์ชาร์จ ตี
สองหมื่นแล้ว
โอเค
Stand and draw จบการหนึ่งใบเอาจริงๆไหม
อืม
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ชิบหายละ Rescue Did Love
บวกห้าพัน
Counter blast หนึ่ง กูเล่น turn หน้าก็ได้สัส หมดแล้วหมดแล้วมือสามใบเช็คเป็นห้า
มึงบวกหมื่นห้าป่ะ
battle ฮะไม่บวกไม่บวกตอนตอนไรเท่านั้นมือละสามนะเช็คเป็นห้า
บวกหมื่นห้า
battle phase twenty Century Fox ดีไหมแป๊บนึงสิบสี่ยี่สิบสองยี่สิบ เพราะว่าเอมันต้องปล่อย dam หนึ่ง มันจะบวกห้าพันมันจะตีเข้าอยู่ อ่ะ vanguard ครับ
เท่าไหร่
ยี่สิบสอง
เสก ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบครับ เหลือสาม สองลูก
อืม
first check
โอ้โห
ไม่มีอะไร สองคี vanguard
ปล่อย ฮิว
ฮิวไม่ได้สีแดง ผ่าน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  ทิ้งให้เหลือไอ้นี่เนาะ
อืม ไม่ไม่ทิ้งเหลือเหมือนหกหก
อ๋อไม่ต้องทิ้งแล้ว
ตอนนี้โซไม่มี
จั่วมาเกิน
เพราะเมื่อกี้
เจออีกเอเอ๋อ
อาคาสกิฮันโซ
โคตรเหี้ยเลย
อะไร
อากาซึกิฮันโซ
ไม่ไม่มันสองสอนทำได้เลย
retire สองใบ retire เกรดศูนย์ยกแล้วก็ไอ้นี่อ่ะ
ไม่ทับซ้อนได้
นั่นถึงแล้วอ๋อทับซ้อนได้ protect ทับซ้อนได้
โปรเทคได้โปรเทคได้
เหมือนฟอสอะ เดี๋ยวมึงดูดิ แต่แม่งก็ counter blast ยังกลับมามาใหม่โคตรเหี้ยเลย
มีทายสอง
ห้าใบเนาะ
อืม ก็ทิ้งด้วย
โอ้ยตู้เย็นกูไม่เล่นเลยสัตว์หนึ่งหนึ่งนะ
ทิ้งห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืม
เป็นไงคิดกัน อืมถูกแล้วถูกแล้ว
โซบัส
ครับ
สอง
อืม
ขึ้นมือ
อืม
เสกได้ไม่เกิน
อืม
สกิลซังเกสึ
อืม
ขออีกบวกห้าพัน
อืม
ตัว
ตัวที่เป็นโทเค็น
มีมันมี protect ป่ะไม่มีใช่ไหม
ไม่มี สี่เจ็ด
โอ้โหไอ้เหี้ย
บวกสองหมื่น
สี่สิบเจ็ดเลยเหรอ
แวนบวกสองหมื่น
ขออนุญาตสี่สิบเจ็ดเลยเหรอหนึ่ง สองสาม
แวนบวกสองหมื่น
สามสี่
เมื่อตีเหรอ ได้รับสองหมื่นดีไทยเกศูนย์
ใช่ สี่ ไอ้เหี้ยคีมันออกมาสี่สัตว์บนมือไม่รู้มีเปล่ากูเดาไม่ได้ด้วย
แวนคือรีไทายเกรดศูนย์สองใบเขาแล้วก็บวกสองหมื่น
โอ้โห
แล้วก็เลือกไฟได้ไฟนั้นก็ได้ขึ้นมือ
โอ้เออมาเป็นเหมือนมึงแล้วเพื่อน เท่าไหร่นะข้างนี้
สิบแปด
สิบแปดสิบแปดนะ
สิบเก้า
สิบแปดสิบเก้าได้ทิกยี่แปดยี่เก้าถ้ากูกาดไอ้นี่มิด
อืม
อืม
มันได้คีกูก็ตายข้างอยู่ดีป่ะวะน้องเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่กาด
เปิด
ไม่ชี้หรอกอืม
ดอ
ยี่สิบเก้าฝั่งหนึ่ง
ทางนี้
เออจั่วใบจั่วก่อนจั่วก่อนจั่วก่อนโอเค
เรียบร้อย
ไม่มี
ไหวไหวไหวไม่เป็นไร
ตี
นี่นะ
อืม
เขาเดินจบการครับ ไลท์ครับ Imaginary Gift Protect one Skill เด้ง ไปฮิวไปฮิวไปมึงอะฮิวไปฮิวไปฮิวไป บวกคี คอเพกาซัส
ว่าไงอ๋อเขาไม่เอา
ไอ้เหี้ยมัน
เขาไม่เอาเขาไม่เอาเลยว่ะ
มันมัน มันไม่เอาด้วยว่ะ
เออเขาไม่เอาเลยว่ะ
สามสิบ
ไม่เอาแล้ว
เขาต้องชาร์จนะ
สองไอ ไอมันฮิวอะมัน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 ฉลาดมันฉลาด
รู้ไหม
ตีครับ
รู้เทคมันเท่าไหร่
ตีตีอ่า
ยี่สิบ
ใช่สามสองสองคี
สามสอง
มือละสองใบสามใบ First check คีออกข้างเกรดสามเซรากิเอล
โอเค
สิบเก้าสองคีขอหมื่น เจ็บมา จัดไปน้องชุย
เรียบร้อย
จัดไปน้องชุยผ่านเลยน้องชุย
อันนั้นเธอนี่เอกอันนั้นเธอนี่
หนึ่ง
ไอ้น้อง
หนึ่ง
ประกาศเลยประกาศ
สอง
ไม่
ไม่ประกาศเหรอ
ประกาศเลยประกาศเลย
จัว
ไอ้เหี้ยฮิวกูออกมาสามใบแล้วน้อง ไอ้เหี้ยมาอีกแล้วไอ้สัส มึงมาอีกแล้วเหรอ แล้วมึงมาอีกแล้วเหรอ เธอนี้ไม่มีการลงศูนย์กูเข้าใจถูกไหมแต่กำลังจะมีเอ็กบอกกำลังจะกำลังจะมี
ไม่มี
อ่าไม่มีด้วย
ยกเลย ทิ้งด้วย ทิ้งหนึ่งใบ นี่บอกหมื่น
ค่าเท่ากันไอ้เหี้ยเมกาซัสกับอะไรก็ค่าเท่ากัน
สามสองแวน
โปรเทคทิ้งบนมือหนึ่ง
ไม่มี
หมื่นห้า
อุ้ย
มึงพูดอะไรไว้เอกไอสัตว์
กูเลยกูไม่ได้พูด
อ๋อเหรอไม่ได้มึงนี่หว่าไม่เอก
ประกาศเลยประกาศเลย
โอ้ย
ประกาศเลยประกาศเลย
ประกาศเลยประกาศ
เหี้ย
ประกาศเลยประกาศเลย
เลย
โอ้ย
ประกาศเลยประกาศเลย
จบแล้ว ประกาศเลย
เออประกาศเลยกลัวอะไรอะ รับบีเบียบแล้วอะ
จริงป่ะ
เออ
ไม่
ไปนอเทิร์น
ไฟนอลเทิร์นมาประกาศแล้วศาสตร์ตัวหัวใจพวกมึงยังสามสอง
มาสิบสอง
โอ้มึงยังจะมีอีกไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ยังจะมีอีกเหรอ กูก็มี ถอดหลังข้างจั่วกูก็มีมายี่สิบสองขอหมื่นห้าเสร็จไม้ศาสตร์ปลามาบนมือมึงอะปลามาปลามาหมื่นห้าเอง
สองใบ
หมื่นหนึ่ง
เรียบร้อย
เอ้ยมันเสร็จหมื่นห้าเพราะว่าชิวบอกอันนี้
อืม
ผ่าน
อื
ไฟนอลว่าวไปสัตว์กูเนี่ยว่าว
ม ประกาศเลยประกาศเลย
กาดเลยกาดโซนมา
ประกาศเลยประกาศเลย
ไลท์ ไลท์มือกูเหลือสี่ป่ะเนี่ย
โอเค ขอลูกพี่เกล คาวัตหนึ่งสวัสดหนึ่ง
โซบาหนึ่ง จวนหนึ่งบวกหกพัน
จวนหนึ่งบวกพัน
สิบห้ายี่สิบ อุ้ยแล้วโทเค็นมึงไปไหนอะเพื่อน
ฮะ
แล้วโทเค็นมึงไปไหนอะเพื่อน
อย่างนี้ได้ไง
อ๋อมันเด้งได้นี่หว่าไอ้เหี้ย ฮามัด
What is this?
ยี่สิบ
อืม
บวก บวก สิบสาม
สามสาม
สามสาม
ไอ้เหี้ยแรงยังวะ สามสิบสอง
ห้าพัน
ห้าพันสี่
ห้าพัน
สี่สิบสอง
อี
เข้าโซ
เฮียบวกหกพัน
ได้ขึ้นมือบอยหกพัน
ใครบวกวะ นี่ไงเอามาดิ
พี จี
อีกทีนะ
อย่าฮิวพอกูขอร้อง
คี
คิว่ะ
เฮ้ยกูรอดไอ้สัตว์เทิร์นจั่วจั่วอะไรไอ้เฮียมาแล้วไอ้สัตว์โปรเทคสกิล
ติดติดไปปะวะ
หมื่น
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
ติดไปปะวะ
เด้งกูเด้งมึง
สองหมื่นเฮ้ยห้าสิบสิบห้า
ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ
สิบห้าใบ
เข้าไปดิ
บวกคิ
เฮ้ย
เอ้ยเมื่อกี้มันได้มันมัน พี จี ป่ะวะชิบหายละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่หรอมั้งเออกูว่ามัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันมีอ่าเมื่อกี้เขา กูกูเอาชัวร์กูเอาชัวร์กูเอาชัวร์ขออนุญาตนะครับกูเอาชัวร์ หนึ่งสอง
อุ้ยตกไป
สองทัดอยู่สาม สาม
ไอตัวละตัวละห้าพัน
สาม สามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ขอ
พีจีมึงอยู่บนมือเหรอฮะ
เอสาม
ขอไอ้เหี้ยนั่นใบเดียวอ่ะ
เหรอมีหรือเปล่าล่ะตีแรงเลยยี่สิบเจ็ดสองขี
ฮะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
สิบสองสามสอง
เอาตัดสด
เอ้ย
กัดสดลดผ่อน
เชื่อ
สามเจ็ด
สามเจ็ด
วันมอ
สอง
สี่เจ็ด
สองได้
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 เออ
ฟอเช็คบอร์ด
ไม่ได้หรอก
บอดเมเวน
อีดอจั่วผ่านสัตว์
บอกเอาอีกยาวไกล
อีกยาวไกล อีกไกลยาว
อืมตีเลย
ตีสดเลยเอาไม่ทำ
ไม่ลำแล้วไม่ลำแล้ว
หมดมุกเลยดิเฮียหมดมุกเลยดิหมดมุกเลยดิ
อะไรแล้ว ขี้ว่ะ
ไม่มีไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เด็กจะเอาตายแล้วกูว่า
หมดมุกหมดมุกหมดมุกเลยดิมึงอะหมดมุกเลยดิ
มา
ไลท์ใหม่โปรเทคหนึ่งใบโปะ
บวกฮะคุณได้ปะไม่ได้
ไม่ไม่ไม่บวก
มาชัวร์
บวกสามพัน บวกสามพันแถวหน้า
อุ้ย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 เด็กจะเอาตายกันแล้วนะ
หนึ่ง สอง
กูขอไอ้ที่นั่นใบเดียวอ่ะยังไงมึงก็ตาย
สามจ้าสาม สามไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นอยู่บนอยู่ในเด็กไอ้สัตว์
กูขอไอ้ที่นั่นใบเดียวอ่ะเกียร์สามใบนั่นอ่ะ
จริงป่ะน้อง
ยังไงมึงก็ตาย
จริงเปล่า
เออ
เออมาดิกูวัดกับมึงเลยมา
บวกห้าพัน
สกิล
แฮ่แฮ่แฮ่
ห้าพัน
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง หนึ่งใบโปะ หนึ่งใบลงมาลากเล่น อืม
เป็นมือน้อง
เออก็กูขึ้นมือกูจะลงมาลากเล่นอ่ะกูกูกูเล่นอย่างนี้แล้วไอ้สัตว์แถวหน้าบวกสามพัน อันนี้จริงๆมันต้องขึ้นมือนะครับผมอารมณ์ดี ห้าบาทดิ ไอ้สิบห้าขอห้าบาทถูกแล้ว เช็คได้ดอกูก็รอดนอกจากว่าเช็คได้ดอหนึ่งดอจั่ว โอเคกูรอดอยู่
รอดอยู่
ใช่ดอน
แวนการ์ดยี่สิบสาม
เท่าไหร่เท่าไหร่
สิบสองยี่สิบ พี จี เปล่าเมื่อกี้ พี จี ป่ะใช่ป่ะกูถ้าตากู
อืม
first check มันมีดอไปหนึ่ง
อ้าวเรียบร้อย เอาละ
second check เกตโตดูโรตุริกา
สองหมื่น
แอคกือ
สองหมื่นอยู่ไหนวะ
ตาย
ตาย
ก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับทางด้านของ
ไอ้เฮียกูรอใบนี้เนี่ยไอ้สัตว์
สำหรับทางด้านของดูบาปะทะแองเฟครับก็สนุกกันไหมครับเล่นผิดพลาดตรงไหนขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะเป็นการเล่นครั้งแรกนะครับผม อ้างไว้ก่อนครับพ่อสอนมานะครับผม
กี่ใบก็ได้
ก็ขอขอบคุณสปอนอย่างมอนิเตอร์ด้วยนะครับผมที่เป็นผู้สนับสนุนช่องเราครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพวกเรา ที อาร์ Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วผม
ถ้าทิ้งไม่ออกนะมึงโดนใบนี้ไอ้สัตว์
ทำอะไรได้วะ
ฮะ
ทำอะไรได้
เออเมื่อแรมห้ากูสวายเกตสาม
อืม
บายการได้ดรอปกี่ใบก็ได้และที่นี้กูบอกห้าพันตามจำนวนที่โดนบาย
อารมณ์เหมือนในนี้เลยไอไอ
อืม
แล้วก็ห้ามพีจี
แกนดู
อืม
อืม
อืม อืม
ก็นั่นแหละบวกเป็นแสนอะในดอก
เป็นแสนอ่ะ
บายแม่งหมดเลย
บายในดรอปหมดอ่ะ
ครับผมก็ประมาณนั้นครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเป็นไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบาย